ฉะนั้นจึงทรงดำริไม่นำหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้ากลับมายังเมืองดาวิด แต่นำไปไว้ที่บ้านของโอเบดเอโดมแห่งกัต หีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่นั่นเป็นเวลาสามเดือน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรแก่โอเบดเอโดมแห่งกัตและทุกคนในครัวเรือน พี่น้องอยากรู้เคล็ดลับของความสำเร็จหรือ การเกิดผลความมั่งคั่งไหมคะ นี่คือคำตอบ นะคะสำหรับเราทุกคน ไม่ว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน การเจริญและการเกิดผลพระพรอยู่ที่นั่นนะคะหีบพันธสัญญาเป็นตัวแทนของพระเจ้า เมื่อหีบพันธสัญญาอยู่ที่บ้านนี้นะคะพระเจ้าก็อวยพรบ้านหลังนี้และทุกคนในครัวเรือนของเขาด้วย เพราะนั้นพี่น้องถ้าเราอยากได้รับพระพรในชีวิตของเรา สิ่งง่ายๆเลยคือเราต้องเชิญพระวิญญาณเข้ามาสถิตในชีวิตของเรา เราต้องเชิญพระวิญญาณนะคะเราเชิญพระวิญญาณด้วย การขอบคุณพระองค์เราเชิญพระวิญญาณด้วยการอธิษฐานเชิญการทรงสถิตของพระองค์เราเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์นะด้วยการนมัสการการขอบคุณอะไรก็ตามที่ดึงดูดพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามานะคะ แต่ ใครๆก็สามารถที่จะเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาได้ แต่เราจะทำยังไงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสถิตนานและเราอยู่ในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอสิ่งนี้ที่สร้างความแตกต่างนะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยใครๆก็สามารถนะเราทุกคนเราเชิญพระวิญญาณได้นะเมื่อเราอยู่คริสตจักรเราก็เต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราร้องเพลงนมัสการเมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าเราก็เต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสัมผัสได้เพราะว่าบางครั้งเรารู้สึกขนลุกเรารู้สึกปลาบปลื้มใจเมื่อเราร้องเพลงเราก็น้ำตาไหลนะนี่คือการอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์และมันเป็นสิ่งที่ดีแต่การที่เราจะดำเนินชีวิตให้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้านะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าพี่น้องเราต้องรู้เสมอว่าพระวิญญาณนั้นบริสุทธิ์เหมือนกับชื่อของพระองค์เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นพระวิหารของพระองค์และเราต้องการเชิญให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสถิตอยู่กับเรานานนะคะเหมือนอยู่ที่บ้านของโอเบดเนี่ยอยู่ถึงสามเดือนนะคะแต่ในชีวิตจริงของเราเรารู้สึกสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้าได้ในเวลาที่อยู่โบสถ์แต่เวลาที่เรากลับบ้านอ้าวการทรงสถิตหายไปแน่นอนว่าเราทุกคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องแต่ทำไมชีวิตของเราไม่ได้เกิดผลตามที่มันควรจะเป็นนะตามพระพรหรือพระสัญญาของพระเจ้าเพราะว่าพระวิหารคือ หัวใจสำคัญนะว่าพระวิหารของพระเจ้าคือชีวิตของเราเป็นแบบไหนเราเป็นพระวิหารที่สะอาดบริสุทธิ์หรือเปล่าเพราะว่าพระวิญญาณนั้นพระองค์ต้องการอยู่ในที่ที่สะอาดและบริสุทธิ์แต่ถ้าชีวิตของเรายังมีความบาปชีวิตของเราเนี่ยเรายังไม่ได้ให้อภัยยกโทษให้กับผู้อื่นเรายังมีใจไม่ดีกับผู้อื่นปากของเราก็ยังด่าว่าคนอื่นทุกวัน ปากเรายังสาปแช่งคนอื่นทุกวัน ปากเรายังตำหนิ ยังตัดสินคนอื่นทุกวัน พี่น้องที่แบบนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถสถิตอยู่ได้นะ แต่แน่นอนว่าเรารับความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ได้ แต่พระองค์ไม่สามารถสถิตอยู่ในหัวใจ อยู่ในพระวิหารที่ไม่สะอาดนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรักษาการทรงสถิตหรือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น เราจำเป็นจะต้องให้ผลของพระวิญญาณนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ผลของพระวิญญาณคืออะไร คือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความดี ความปราณี ความอดกลั้นใจ การรู้จักบังคับตน ความสุภาพอ่อนน้อม สิ่งนี้ทั้งหลายนะคะ เป็นคุณลักษณะที่บ่งบอกว่าบ้านนั้นบริสุทธิ์นะ เราสามารถหลอกคนอื่นได้นะ ภายนอกเราสามารถมี acting ที่สวยงาม บอกผู้อื่นได้ว่าฉันเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พี่น้อง แต่ข้าพเจ้าพูดเสมอว่าสิ่งที่หลอกลวงไม่ได้คือผลของชีวิตนะคะ ผลของชีวิตไม่สามารถหลอกลวงสายตาของใครได้ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเติบโต หรือเรามีการทรงสถิต หรือเราอยู่ในพระวิญญาณมากแค่ไหนนะ ผลเหล่านั้นมันแสดงออกมาเมื่อเราอยู่ในเวลาที่วิกฤตนะคะ หรือเราอยู่ในเวลาที่ทุกข์ยากลำบาก มันจะสะท้อนตัวตนชีวิตจริงของเราออกมาว่า การที่เราพูดว่าเราเติบโตฝ่ายวิญญาณน่ะ พอเราเจอเรื่องกดดัน เราตอบสนองยังไง เราปรี๊ดแตก หรือเราสามารถนิ่งสงบได้ เราสามารถมีสันติสุขได้ในทุกเวลาไหม แม้กระทั่งในเวลาที่ปัญหามากมาย เราสามารถนิ่งสงบ แล้วก็สามารถขอบคุณพระเจ้าได้ไหมนะคะ ถ้าเรายิ่งเติบโตในฝ่ายวิญญาณมากแค่ไหนนะ ยิ่งชีวิตของเราสะอาดมากแค่ไหน ชีวิตที่สะอาดคือการตอบสนองสิ่งต่างๆด้วยวิธีการของพระเจ้า ด้วยหนทางของพระเจ้านะคะ เพราะนั้นพี่น้องถ้าเราอยากเกิดผลแบบนี้นะ ถ้าเราบ้านเรือนของเราอยากได้รับพระพร เราอยากเป็นพระพรสำหรับคนรอบข้าง เราต้องอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่เสมอ การทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ ทำให้ชีวิตของเราแตกต่าง และการที่จะรักษาการทรงสถิตไว้ได้ ก็คือการมีชีวิตที่สะอาดและบริสุทธิ์ กษัตริย์ดาวิดบอกว่า คนที่ใจสะอาดนะ ก็จะเห็นพระเจ้า เช่นเดียวกัน คนที่หัวใจสะอาด ก็จะมีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในนั้นนะ เราสามารถที่จะเห็นความแตกต่างได้นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกันกับพระเจ้านะ พระบิดาที่รักลูกอธิษฐาน จะลูกเข้ามาหาพระองค์ มอบชีวิต และหัวใจของลูก ให้อยู่ในการชำระของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะเราต้องการที่จะเป็นพระวิหารที่สะอาดและบริสุทธิ์ และเราเชิญการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราขอเชิญการทรงสถิตของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะในชีวิตของเรา ขอการทรงสถิตที่จะอยู่ในหัวใจ อยู่ในจิตวิญญาณของเรา ขอการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในการงานของเราในวันนี้ ขอเชิญการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในครอบครัวเรา อยู่ในบรรยากาศครัวเรือน บรรยากาศในชีวิตของเราในวันนี้ พระองค์เจ้าค่ะ เราขอเชิญการทรงสถิตของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะและขอการทรงสถิตของพระองค์นั้นที่จะอยู่อย่างยาวนาน พระเจ้ามีสิ่งใดในชีวิตของลูกที่มันยังไม่สะอาดและไม่บริสุทธิ์ ยังเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เป็นเหตุทำให้การทรงสถิตนั้นไม่อยู่นาน ขอพระเจ้าทรงโปรดชำระ และขอทรงแก้ไขลูก ให้ลูกมีชีวิตที่ถูกต้อง ให้ลูกมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเต็มล้นในชีวิตของลูก พระองค์เจ้าค่ะลูกรู้ว่าการทรงสถิตของพระองค์นั้นนำพระพรเข้ามา และเปลี่ยนแปลงบรรยากาศในครอบครัวเราในครัวเรือนของเรา พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าค่ะชำระเรา ให้เราเป็นพระวิหารที่บริสุทธิ์ และเต็มล้นไปด้วยการทรงสถิตของพระองค์เสมอทุกเวลา พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ